สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย เมื่อคืนผมฝันถึงด้วยนะ
เหรอคะแล้วจะกินอะไรดีคะวันนี้เลือกได้เลยค่ะ
แหมตัดบทเร็วจังไม่ถามหน่อยเหรอครับว่าเมื่อคืนผมฝันว่าอะไร
ไม่ดีกว่าค่ะเรื่องส่วนตัว
แต่ผมอยากบอกเนี่ยเมื่อคืนผมฝันว่าเราได้ไปเที่ยวด้วยกันสงสัยจะได้เป็นแฟนกัน
ค่ะแล้ววันนี้กินอะไรดีคะ
ผมเอาแกงส้มกับไข่ต้มครับไม่เอาข้าว
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ปุ้ยคนนี้ใช่ไหมเห็นท่ามชื่อปุ้ยมาวันก่อนนั้น
ผลนี้แหละทำไมอ่ะ
เห็นเพื่อนที่ทำงานเขาหวานไอ้บ้าวนี่เจ้าชูนะหวังตัวอิด
หึงไม้นี่
ไม่ใช่ก็เพื่อนกันเป็นห่วงเฉยๆ
อุ้ยล้อแล่นไม่สนใจหรอกตอนเนี้ยสนใจเก็บเบี้ยไปเปิดร้านมากว่า
อ๋อวันนี้กันเอาแกงส้มนะแล้วก็นมจีนชุดหนึ่งเอาข้าวกัน
โอเคค่ะ
น้องปุ้ยคนสวย
อุ้ยตกใจหมดเลยค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
พี่อยากชวนน้องปุ้ยไปเลี้ยงข้าวสักมื้อได้ไหมครับ
ไม่ดีกว่าค่ะอุ้ยต้องขายของ
ทั้งหมดนี้กี่บาทเดี๋ยวพี่เหมาเองแล้วไปเที่ยวกับพี่นะ
ไม่ดีกว่าค่ะฉันเอาไว้ขายลูกค้าประจำ
อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยอยากได้อะไรก็บอกพี่มาจะได้ไปด้วยกันสักที
คุณทำบ้าอะไรเนี่ยปล่อยฉันนะ
คนอย่างฉันไม่เคยมีใครปฏิเสธจะเอายังไงก็ว่ามา
ฉันไม่เอาอะไรทั้งนั้นน่ะ โอ๊ย
อย่าเล่นตัวก็เลยนะ
โอ๊ย
ก็บอกให้อยู่เฉยๆไง
โอ๊ย
นี่ไปไหนอะ
โอ๊ยฉันเจ็บ
เฉย เฮ้ย มายุ่งอะไรด้วยไว้วิ่งกระจอก
ไอ้ชั่วตัวเองก็เป็นแค่พนักงานรายวันยังกล้ามาดูถูกคนอื่นอีก เป็นไรไหมปุ้ย
หลบไปนะเว้ยเรื่องของผัวเมียไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ใช่นะพี่กันเข้ามาเสิร์ฟของปุ้ยแค่ไม่กี่ครั้งเองอะ
นี่พูดแบบนี้ได้ไงวะผู้หญิงเสียหายนะเว้ย
แกก็เป็นแค่ลูกค้ามายุ่งอะไรด้วย อุ้ยไปกับไอ้เอออยากได้อะไรเดี๋ยวไอ้ให้หมดเลย
บ้าหรือเปล่าใครจะไปกับแกไอ้โรคจิตหลงตัวเอง
ก็บอกให้ไปด้วยกันไง
มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
ข้อหาอะไรไม่ทราบ
ข่มขู่คุกคามทำร้ายร่างกาย ฉันเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
ไอ้มะเดื่อ
เป็นไงบ้างเนี่ยเจ็บตรงไหนกันหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยแต่พี่กันนี่สิเจ็บตัวไปด้วยเลย
ไม่เป็นไรแหละปุ้ยพี่กลัวปุ้ยเจ็บตัวมากกว่า
ไอ้เลวนี่ เดี๋ยวฉันจะส่งคลิปให้ทั่วโรงงานเลยแล้วก็ส่งให้พวกคุณด้วยนะคะจะได้มีหลักฐานไปแจ้งตำรวจ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
กี้โดนต่อยไม่ใช่หรอเจ็บหรือเปล่าเนี่ย
ที่นี่ใช่ไหมปุ้ย
ใช่ค่ะเทนี้และแถวนี้พนักงานเยอะดีแล้วก็ไม่ไกลจากที่เดิมลูกค้าเขาจะได้รับมาซื้อ
ร้านก็ใหญ่แหละดูดีนะ แต่ถ้าปุ้ยเปิดค่ายคนเดียวมันอยู่ไว้เหรอ
ก็เหมือนเดี๋ยวปุ้ยเคยบอกกันแหละพอเห็นเบียร์มันก็ทำไว้
ใช่ขี้เหนียวนะเรา พอมีร้านนั้นก็เปิดเป็นเดลิเวอรี่เลย เดี๋ยวพี่ส่งของให้เอง
ขอบคุณนะพี่กันที่คอยช่วยเหลือปุ้ยทุกอย่างเลยอะ
เราคนบ้านเดียวกัน มีอะไรก็ต้องช่วยกันเลย
พี่กัน
ครับบ่าเพื่อ
พี่จำได้ไหมเสียปุ้ยเคยบอกว่าไม่สนใจเรื่องแฟนเพราะว่าอยากเก็บเบี้ยไว้เปิดร้าน
จำได้ปั้นเป็นจริงเหรอนะ
แล้วต่อไปอ่ะปุ้ยจะเปิดใจแล้วนะเพื่อมีใครอยากจีบ